สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ VIP ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ ก็สูตรที่เข้าหลายสูตรเลยในโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมสามารถใช้ง่ายสะดวกสบายใช้ได้ทั้งนอกหุ้นนิเคอิได้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวใครไม่เข้าใจเดี๋ยวสามารถทัก แนะนำได้นะคะ สูตรคือร้อยบนบวก1 1คือค่าคงที่เข้าหลายสูตรเลยเนาะแอดก็เลยเอาร้อยบนบวก1มา ให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะ สูตร เล่น 2 ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างข้อจำกัดของ 2 ตัวล่างก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะ แต่ว่าในนี้ไม่มีเบิ้ลยังไม่ออกเบิ้ลเลยตั้งแต่รอบที่ 2 จนถึงรอบที่ 6 นะคะ เข้า 2 4 5 รอบแล้วนะคะ คือเราดูสูตร 3 รอบติดกัน แล้วเข้าแล้วเราค่อยลงทุนรอบที่เข้ารอบครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 เราเริ่มลงทุนได้เลย แล้วก็พักนะคะ ได้แล้วเล่นเล่นแล้วได้แล้วสัก 2 รอบก็คือพอพักนะคะ แล้วค่อยมาลงทุนใหม่นะคะ ไม่ได้เล่นแช่ทั้งวันนะคะ เล่นเล่นเล่นมีจังหวะในการลงทุนด้วยนะ ถ้าหลุด 2 รอบติดกันก็คือแปลว่าเลขดิ้นนะคะ ไม่ควรที่จะลงทุนคุณพักได้แล้ว ถ้า 2 รอบติดกัน แล้วเราค่อย พักอีกสัก 3-4 รอบแล้วค่อยมาเช็คใหม่นะการลงทุนก็เล่นแบบ มีจังหวะในการลงทุนมี step ในการลงทุนนะคะ เล่นแบบ ดูทุนของตัวเองด้วย บางคนทุนไม่เยอะก็เริ่มจาก 1 บาทครั้งต่อไปก็ 2 บาทนะ ถ้าใครมีทุนหน่อยก็เริ่มจาก 2 4 6 หรือ 1 2 3 หรือใครมีทุนเยอะหน่อยก็เริ่มที่ 5 10 15 บาทนะคะ ดูทุนของตัวเอง เล่นแบบทบนะคะ แบบทบถ้าหลุดก็คือครั้งต่อไป สมมุติว่า รอบที่เราลงทุนครั้งแรก 5 บาทนะคะ เข้ารอบ 2 หลุดนะคะ รอบ 2 หลุดครั้งที่ 2 เราเล่นเล่น ตัวละ 10 บาทใช่ไหมคะ คือหลุด แล้วพักทีนี้คือมันหลุดแล้ว เราก็ต้องพัก พอพักเราเช็คลงทุนรอบใหม่ ครั้งที่ 3 ใช่ไหมคะ ครั้งที่ 3 แต่ว่าครั้งที่ 2 เราหลุดไปแล้ว ครั้งที่ 3 เนี่ยเราต้องลงทุนตัวละ 15 บาทนะคะ ถ้าเล่นเราต้องเล่นเป็นแบบ มีการทบไม่งั้นเราจะตามทุนยากเยอะนะคะก็ต้องวางแผนในการลงทุนด้วย ถ้าหลุดเราต้องมีสำรองในการลงทุนนะคะ เข้ามาดูกันเลยรอบที่ 7 นะคะ รอบที่ 7 ก็เอารอบสมมติรอบที่ 6 เราก็จะเอารอบที่ 5 มาคำนวณนะคะร้อยบนก็คือ 5 บวกค่าคงที่คือ 1 5บวก1ได้ 6นะเพิ่มให้ได้ 8 ตัวนะคะ 6 7 8 9 0 1 2 3 จับวิน 8 ตัวนะรอบที่ 6 ออก 1 ออก 7 5 6 1 7 2 ตัวล่างนะคะ 1 7เราคำนวณได้ 7 1 เราก็จะลงทุนแบบตรงหรือแบบกลับ เราก็ต้องดูสถิติย้อนหลังนะคะ อย่างเช่น รอบที่ 5 ล่างออก 8 6 แล้วคำนวณได้ 6 8 ออกแบบกลับนะคะ รอบที่ 6 ก็ออกแบบกลับ รอบที่ 4 8 1 เราคำนวณได้ 1 8 ออกแบบกลับหมดเลยนะคะ รอบที่ 7 ก็น่าจะออกแบบกลับนะคะก็ลองลงทุนดูนะคะ ลงทุนก็คือตรงอยู่ที่ 8 2 32นะคะ เดี๋ยว 2 4 6 7 7 28นะคะ ตรงอยู่ที่ 28 ตัว ถ้ากลับอีก 28 ตัว ถ้าการเบิ้ลก็บวกอีก 8 ตัวนะคะ หรือเราจะลงทุนแค่แบบกลับอย่างเดียว 28 บาท 28 ตัว ตัวละ 1 บาท นะก็ลองไปต่อยอดดูนะคะ รอบที่เรารู้รอบที่ 7 เนาะรอบที่ 7 ก็จะเอารอบที่ 6 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 7 บวกค่าคงที่คือ 1 7บวก1ได้8นะคะนับเพิ่มให้ได้ 8 ตัว แล้วก็โปรแกรมจับวินให้เรียบร้อย 2 ตัวล่างนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ